ขณะนี้นะครับ
เราได้เข้า บ้านร้างแห่งหนึ่งที่
ที่น่ากลัวอันงดงามแต่ว่ามันแฝงไปด้วยสัตว์ร้ายและผีร้ายเต็มไปด้วยครับ
และวิญญาณร้ายนะครับ
บ้านหลัง
ถ้า
มัน
นี้นะครับ มีตำนานเล่ามากันว่า มีหมาตัวหนึ่งเดินเข้าไปขี้เจ้าของบ้านโกรธมากครับวิ่งไล่ตามหมาเจ้าของบ้านลืมขี้หมาตายครับ เขา
แต่มันเป็นตำนานที่มากนะบ้านคือไม่ค่อยมีใคร
เฮี้ยนมากครับ
เฮ้ยงูไอ้ที่ตกใจนะงูแผ่แม่เบี้ย
เอาล่ะแล้วครับ
ซูมยังไงซูมยังไง
คือไม่ค่อยมีใครอยากจะซื้อนะครับบ้านเนี่ยเพราะว่า
โอ้เขาไม่มีตังค์กันครับ
เขาไม่มีตังค์ครับ เพราะว่า
เอา ล่ะครับ ต่อมาเราจะดูรอบๆบ้านนะ
มันข้างล่าง ประมาณเราจะดูรอบๆบ้านนะครับ
เฮ้ยมันเหมือนงูแผ่แม่เบี้ยบ้างข้างบนอ่ะกดอะไรซูม
ข้างบนดำๆใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านเหมือนบ้านร้างก็
แล้วกดยังไงอ่ะ
ผม ให้ที่ผมเป็นดีเจป๋องเพราะว่า
ผมให้กู
ดูไฟก็รู้เปลืองแล้ว
มากูละขอลอง
ดูไป
ถ้าจะไม่มีไฟฟ้าในบ้านบ้านดูเหมือนไม่มีคนอยู่เลยนะครับ
ตอนนี้ครับลองถ่ายไปตรงบริเวณรอบๆนะครับคุณจะรู้สึกเหมือนกับอยู่กลางป่าเพราะว่ามันมีต้นไม้ครับ
ตอน คุณมันตลก รู้สึกว่ามันจะมีหลังคาบ้านด้วย หลังคาบ้าน
กดซูมออกเลย
มีประตูมีกระจก รู้สึกว่ามันจะสวยงามมากครับบ้านนี้
โอ้โอ้ โอ้ งาม
นี่คือวิวรอบๆบ้านนะครับ
ไปดิรีบๆไป
คือดูรอบๆบ้านอยู่นะครับว่าสวยหรือเปล่า
สวยมาก
คนดูดีๆมันคุณจะเหมือนว่าอยู่ในป่าแล้วอุ้ยผมเดินสะดุดครับผมเดินสะดุด
นั่นไงครับ เห็นเลยไหม
แต่ผมเห็นนะครับหน้าคุณ
เจ็ดไปลอง เอาเจ็ดลองวิ่งเป็นผีผ่าน
ลองส่อง
เราวิ่งเป็นผีผ่านกล้องไป วิ่งไปเลยนะ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
เมื่อกี้อะไรครับ
ลงไปดิลงไปดิ
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรครับ
ไม่มีครับต้นไม้ไม่มีอะไรเลยครับ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยดูต้นไม้ต้นนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้นไม้ต้นนี้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่ง ทำเหมือนกล้องสั่น
เฮ้ยวิ่งวิ่ง